นี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้างหน้าแกไม่รอดแน่
ขอก่อน ขึ้นไปก่อนนะ เอมี่ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าออกมาข้างนอกคนเดียว มันอันตรายรู้ไหม
หนูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ หนูมากับแม่พี่
มากับแม่ แล้วแม่อยู่ไหนอะ
หนูไม่รู้ค่ะ
แม่ครับ แม่ แม่อยู่ไหนครับแม่
นี่ เอ๊ะอ่านเสียงดังโวยวายอะไรกันอะ ว้าย แล้วทำไมเมียแกถึงตัวเปียกแบบนั้นล่ะ
ผมต้องถามแม่มากกว่า ว่าแม่พาเอมี่มาข้างสระทำไมครับรู้ไหมว่าอันตรายอ่ะ เอมี่ตกน้ำนะครับแม่ ถ้าเมียกับลูกผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แม่จะรับผิดชอบยังไงครับ
นี่ แกมาโทษฉันทำไมเนี่ยฉันจะรู้ไหมว่าเมียแกเนี่ยไม่ระวังตัวจนทำให้ตัวเองตกลงไปในน้ำและตัวเปียกแบบนั้นน่ะ ไอเราก็อุตส่าห์หวังดี พามาเจอแดดเจอลมข้างนอกบ้านบ้างเพราะว่ากลัวว่าอยู่บ้านจะเบื่อ แหม ฉันเนี่ยมันทำบุญคนไม่ขึ้นจริงๆ
เอมี่ ไม่เป็นไรนะฝนเอ้ยฝนมา อ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ค่ะ
ค่อยๆนะ ไหวไหม
นี่แม่เขาจะไม่ให้พี่อาร์มมีความสุขจริงๆเหรอเนี่ย
กาแฟค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับสาวๆ
พี่อาร์มแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอคะ หนูก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จเหมือนกันค่ะ
จ้ะ ไป ทานข้าวกันดีกว่า ผมหิวละ
นี่แกจงใจแกล้งฉันใช่ไหม แกก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นเบาหวานงั้นก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะขนาดนั้นอีก
หนูไม่ได้ใส่ในถ้วยแม่นะคะ
แล้วน้ำตาลมันเดินลงไปในถ้วยฉันเองได้หรือไง
แม่ครับผมว่าใจเย็นก่อนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้อะ
แกก็เข้าข้างแต่เมียแกนั่นแหละ แกรู้ไหมถ้าแม่กินของหวานๆเข้าไปอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไง แกคงไม่ห่วงแม่เลยสินะ ชีวิตแกก็คงจะมีแต่เมียแกเนี่ยแหละ ฉันไม่โกงไม่กินมาแล้ว
แม่ครับแม่ โอ้ย
พี่อาร์ม หนูไม่ได้ทำจริงๆนะ
พี่รู้เอมี่ ว่าหนูไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรนะ แม่พี่ก็เป็นแบบนี้แหละไม่ต้องคิดมาก มากินข้าวกันต่อ แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ เอมี่ เอมี่ทานข้าวคนเดียวไปก่อนนะ พอดีว่าพี่มีงานด่วนอะ เดี๋ยวนี้เจอกันนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คุณคะ
ใครอะ
คุณคะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันไม่ได้จะมาทำร้ายคุณค่ะ
อะไรอะ นี่พี่อาร์มนี่ กับ คุณเหรอ
ใช่แล้วค่ะ แม่พี่อาร์มเขาอันตรายมากเลยนะคะ เขาฆ่าฉัน แล้วก็ตั้งใจจะฆ่าคุณด้วยค่ะ
แล้วเขาจะทำอย่างนั้นไปทำไมล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาห่วงพี่อาร์มมากเกินไป หรือว่าเขากลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวกันแน่
แล้วอย่างนี้ ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะคะ
งั้นคุณทำตามแผนฉันแล้วกันค่ะ
หนูเอมี่จ๊ะ ดื่มน้ำส้มสิจ๊ะ แม่คั้นเองกับมือเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่ อืม อร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยก็ ดื่มจนหมดแก้วเลยสิ
หมดเลยเหรอคะ
หมดเวลาของแกกับลูกแล้ว นี่ <laughs>
ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่
เอมี่ เป็นอะไรหรือเปล่า
หนูฝันร้ายค่ะ หนูฝันว่า แม่พี่วางยาหนูกับลูก
เอมี่ พี่ว่าเอมี่คิดมากเกินไปแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะคะ หนู หนูรู้สึกอึดอัดเหมือนกำลังจะตายเลยอะ
ฝันก็คือฝัน แม่พี่ไม่ทำแบบนั้นหรอก ไป นอนต่อแล้ว
เอมมี่จ๊ะ น้ำส้มจ้ะ แม่คั้นเองกับมือเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่ ทำไม แม่พูดเหมือนในฝันเลยอะ แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เอมี่อย่า
พี่อาม
อาม ไม่ ไม่นะ
โอ๊ย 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 โอ๊ยปวดท้อง
พี่อาม พี่อาม
โอ๊ย โอ๊ย
พี่อามเป็นอะไรพี่อาม
อาม แม่ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเลย แม่ขอโทษนะลูก
สุดท้าย ความจริงก็ออกจากปากแม่นะครับ
นี่ แกพูดอะไรอ่ะ หลังจากเนี้ย ตาอามก็จะอยู่กับฉันคนเดียว จะไม่มีเสี้ยนหนามอย่างยายเอมมี่อีกต่อไป
แม่นะแม่ แม่ครับ ผมกำลังจะมีลูกนะครับ แล้วแม่ทำแบบนี้ได้ไงอะ
ฉันก็มีลูกคนเดียวเหมือนกัน แกก็สนใจแต่ลูกแต่เมียแกนั่นแหละ แล้วแม่ล่ะ แม่ของแกอยู่ตรงไหนเหรอ
แม่ครับ ทุกวันเนี่ยที่ผมทำงานเหนื่อย ก็เพื่อครอบครัวของเรานะครับ แม่ ผมโตนะครับ แม่จะให้ผมมาดูแลแม่คนเดียวอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก และอีกอย่างเนี่ย แม่คิดจะฆ่าลูกเมียผมนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า แม่คิดอะไรอยู่อ่ะ ที่ผมเสียแจนไปเนี่ย ผมก็เสียใจมากพอนะครับแม่ หรือว่าที่แจนตายก็เพราะ
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น แกเข้าใจผิด
แม่ครับ ผมว่า ผมอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้ละ งั้นลูกและเมียผมไม่ปลอดภัยแน่ๆแม่อย่าหาว่าผมอกตัญญู หรือว่าทิ้งแม่นะครับ แต่ผมต้องไปจริงๆเอมี่ เก็บข้าวของแล้วไปอยู่ที่อื่นเลย
ไม่นะอาม อาม อามอย่าทิ้งแม่ไปหรอกอาม อาม